พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 24 มะเดื่อดีและเลว หลังจากเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลน ได้จับเยโคนิยา โอรสของเยโฮยาคิม กษัตริย์ยูดาห์ไปเป็นเชลยจากเยรูซาเล็ม พร้อมกับเจ้านายแห่งยูดาห์ ทั้งพวกช่างและช่างเหล็ก และนำเขามายังบาบิโลนแล้ว พระยาเวห์ก็ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าดังนี้ นี่แน่ มีกระจาดสองใบใส่มะเดื่อ วางไว้หน้าพระวิหารของพระยาเวห์ กระจาดใบหนึ่งมีมะเดื่ออย่างดียอดเยี่ยม เหมือนมะเดื่อที่สุกต้นฤดู แต่กระจาดอีกใบหนึ่งนั้น มีมะเดื่ออย่างเลวทีเดียว เลวจนรับประทานไม่ได้ และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เยเรมีย์เอ๋ย เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้าทูลตอบว่า เห็นมะเดื่อที่ดีก็ดีมาก และที่เลวก็เลวมาก เลวจนรับประทานไม่ได้พระเจ้าข้า แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ก็เหมือนอย่างมะเดื่อที่ดีเหล่านี้แหละ เราจะถือว่าพวกเหล่านั้นที่ถูกกวาดไปจากยูดาห์ยังดีอยู่ คือผู้ที่เราได้ส่งไปจากสถานที่นี้ ไปสู่แผ่นดินของคนแคลเดีย เราจะตั้งตาดูเขา เพื่อจะทำความดี และเราจะพาเขาทั้งหลายกลับมายังแผ่นดินนี้อีก เราจะสร้างเขาขึ้น และจะไม่รื้อลง เราจะปลูกฝังเขา และไม่ถอนเขาเสีย เราจะให้จิตใจแก่เขา ที่จะรู้จักว่า เราคือพระยาเวห์ และเขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา เพราะเขาจะกลับมาหาเราด้วยความเต็มใจ แต่พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เหมือนอย่างมะเดื่อที่เลว ซึ่งเลวมากจนรับประทานไม่ได้นั้น เราจะทำต่อเสเดคียา กษัตริย์แห่งยูดาห์ ทั้งเจ้านายของเขา และชาวเยรูซาเล็มที่เหลืออยู่ ผู้ซึ่งยังค้างอยู่ในแผ่นดินนี้ และผู้ที่ยังอาศัยอยู่ในอียิปต์ เราจะทำให้เขาเป็นที่หวาดกลัว เป็นสิ่งร้ายแก่ราชอาณาจักรทั้งสิ้นในโลก ให้เป็นที่ถูกตำหนิ เป็นภาษิต เป็นคำเยาะเย้ย และเป็นคำแช่งทั่วไปทุกแห่ง ซึ่งเราขับไล่เขาให้ไปอยู่นั้น และเราจะส่งดาบ การกันดารอาหาร และโรคระบาดมายังเขา จนเขาถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง จากแผ่นดินซึ่งเราได้ให้แก่เขา และแก่บรรพบุรุษของเขา พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 25 คำพยากรณ์ถึงการเป็นเชลยในบาบิโลน มีถ้อยคำมาถึงเยเรมีย์เกี่ยวด้วยเรื่องชนชาติยูดาห์ทั้งสิ้น ในปีที่ 4 แห่งรัชกาลเยโฮยาคิม โอรสของโยสิยาห์กษัตริย์ยูดาห์ ปีนั้นเป็นปีต้นรัชกาลของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลน ซึ่งเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวแก่ประชาชนยูดาห์ และแก่ชาวเยรูซาเล็มทั้งสิ้นว่า ตั้งแต่ปีที่ 13 ในรัชสมัยของกษัตริย์โยสิยาห์ โอรสของอาโมนกษัตริย์ยูดาห์ จนถึงวันนี้ เป็นเวลา 23 ปี พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ได้บอกแก่ท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ท่านก็ไม่ฟัง ท่านไม่ฟังหรือเอียงหูของท่านฟัง แม้ว่าพระยาเวห์ทรงส่งบรรดาผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของพระองค์มาครั้งแล้วครั้งเล่า กล่าวว่า บัดนี้ทุกคนจงหันกลับจากทางชั่วของตน และจากการกระทำผิดของตน เพื่อจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่เจ้า และบรรพบุรุษของเจ้า ตั้งแต่โบราณและต่อไปเป็นนิจ อย่าไปติดตามพระอื่นๆ เพื่อจะปรนนิบัติและนมัสการพระเหล่านั้น หรือยั่วเย้าเราให้โกรธด้วยผลงานแห่งมือของเจ้า แล้วเราจะไม่ทำอันตรายแก่เจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า แม้กระนั้น พวกเจ้าก็ไม่ฟังเรา และเจ้าจึงได้ยั่วเย้าเราให้กริ้วด้วยผลงานจากมือของเจ้า ซึ่งเป็นผลร้ายแก่เจ้าเอง เพราะฉะนั้น พระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะเรียกชนเผ่าทั้งสิ้นของทิศเหนือ และเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลนผู้รับใช้ของเรา และเราจะนำเขาทั้งหลายมาต่อสู้แผ่นดินนี้ และชาวเมืองนี้ และบรรดาประชาชาติเหล่านี้ซึ่งอยู่ล้อมรอบ เราจะทำลายเขาทั้งหลายให้สิ้น และเราจะทำให้เขาเป็นที่หวาดหวั่น และเป็นที่เยาะเย้ย และเป็นที่ทิ้งร้างเป็นนิจ ยิ่งกว่านั้นอีก เราจะกำจัดเสียงบันเทิงและเสียงร่าเริง เสียงเจ้าบ่าวและเสียงเจ้าสาว เสียงหินโม่และแสงตะเกียงเสียจากเจ้า แผ่นดินนี้ทั้งสิ้นจะถูกทิ้งร้าง และเป็นที่ร้างเปล่า และบรรดาประชาชาติเหล่านี้จะปรนนิบัติกษัตริย์แห่งบาบิโลนอยู่70 ปี พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เมื่อครบ70 ปีแล้ว เราจะลงโทษกษัตริย์บาบิโลนและชนชาตินั้น คือแผ่นดินของคนแคลเดีย เพราะความผิดบาปของเขาทั้งหลาย เราจะทำให้แผ่นดินนั้นถูกทิ้งร้างอยู่เป็นนิจ เราจะนำให้ถ้อยคำทั้งสิ้นสำเร็จที่แผ่นดินนั้น คือถ้อยคำที่เราได้กล่าวสู้เมืองนั้น คือทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือนี้ ซึ่งเยเรมีย์ได้เผยพระวจนะแก่ประชาชาติทั้งสิ้น เพราะว่าหลายประชาชาติและบรรดามหากษัตริย์จะทำให้เขาเหล่านั้นเป็นทาสด้วย และเราจะตอบแทนเขาทั้งหลายตามการกระทำและผลงานจากมือของเขา